วันเลยนะร่อนเนี่ย ไอ้จ้อยมังนี้ จ้อย จ้อยมังนี้ โอ้โหใจจะขาดใจจะขาด ลูกค้ารถมารถมารถมาจ้อยลบลบลบรถก่อนดูลบรถ ลบรถก่อนรถมาลบรถมารถมา ใจเย็นใจเย็นนั่นนั่น รถมารถมารถมา รถมันมารถมันมา มานี่ ฮะ รู้ไว้ วิ่งระวังรถด้วย พ่อจ้อยมังนี่ ใช่ป่าวะใช่พ่อจ้อยป่าวะอันนี้ อะ ไป ไปสี่ตาเอา สี่ตามังนี่ ไประวังรถเร็ว เร็ว ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเลย รถมาสี่ตารถมา สี่ตารถมา ไปแล้วจ้อยอ่ะ จ้อยไปกินไหน กินข้าวลูกรถมากินข้าวกินข้าวแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะ เข้าไปหมกนะกลัวรถ อ่า มืดแล้วรถ